สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บ้านป้าแมวนะคะ วันนี้พามาเที่ยวชมที่ parc นะคะ เดี๋ยวป้าแจ้งชื่อให้เนาะ ป้าจะมาเก็บ ภาพ เดินมา ทุกคน เดินมานะคะ ตอนนี้ 22 องศาค่ะ เรือเขาก็จะชะลอข้าม เขื่อน ตรงนี้เขาปรับน้ำอยู่นะคะ เรือกำลังรอเนาะ เดี๋ยวป้าเจอ ซุ้มกุหลาบ แต่ มีคู่รักจูจี้ดูดีกันอยู่ตรงนี้ ซุ้มดอกกุหลาบนะคะ กุหลาบเป็นเถาอะทุกคน อันนี้ ตรงข้ามข้างบนนี่เป็นซิตาเดนนะคะ แล้วก็เลยตรงนี้ก็เป็นคาสิโนนะคะ ตรงโน้นก็ท่าเรือค่ะ ตรงโน้นท่าเรือและคาเฟ่เนาะป้ามาบ่อยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเขื่อนเขาเรียกอีกูส นี่กุหลาบอะทุกคน แต่ว่าเป็นกุหลาบแบบนี้ค่ะ เป็นซุ้ม บงชู กุหลาบ มีคู่รักหวานแหววอยู่ทุกคน ถ่ายซูมไม่ได้ ผู้คนก็มาเดิน ค่ะ กุหลาบ กุหลาบ ค่ะ หอม หอมมากๆ ขอบอก เดี๋ยวค่อยผ่านเฉียดมาเนาะทุกคนเนาะ เรือไปแล้ว เขาปรับน้ำแล้วนะคะ เรือไปแล้ว ปรับน้ำแล้ว ลมก็แรง ฟ้าไม่สวยเลยนะคะ เมฆก็เยอะ คนป้าเสี่ยงมาเนาะ ป้ากลัวดอกกุหลาบ โรย ป้าก็เลยมาก่อน เดี๋ยวจะพาไปฝั่งตรงข้ามอีกนะคะ ตรงข้ามโน้น ดอกกุหลาบกำลังสวยเลยนะคะ นี่ไงเรือเขาปรับแล้วทุกคน เขาปรับน้ำแล้วนะคะ เรือก็จะผ่านได้ น้ำเสมอกันแล้ว แต่ป้าไม่รู้ว่าฝั่งโน้นมีไหม ตรงนี้ไม่ค่อยเยอะ เรือไม่ค่อยเยอะนะคะ ไม่เหมือนกับไปฝั่งโน้นเนาะ ฝั่งข้างหลังนะคะ ฝั่งโน้นจะเยอะมาก ฟ้าไม่สวยเลยค่ะ แต่ป้าอยากได้เนี้ย ซุ้ม เขามีหลายซุ้มนะคะ แต่ว่า ต้องเดินไปอีกเนาะ เนี่ยเขาทำซุ้มให้ ซุ้มแรกมี คู่รักหวานแหวว นี่ค่ะ ใช่ปะ <laughs> กลัวจังเลยพอปุ้มปุ้ย กลัวจะเข้ากล้อง <laughs> เล็กซี่ <laughs> กลัวเหลือเกิน กลัวเข้ากล้อง กลัวจะได้เข้ากล้อง เราก็ต้องระวังนะคะ ทุกคนเนี่ย กุหลาบนะคะ ป้าเพิ่งเห็น เพราะว่าตอนที่เขาผลิใบมันคือกุหลาบเนาะ แต่ทุกปีป้าก็ไม่เคยมา ตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์นี่แหละทุกคน มันก็จะ ใส่ใจจำอะไรที่มันเป็น เนี่ยค่ะ ตุ่มๆเลย เขาไม่ได้ฝนนะคะ เขาไม่ได้ฝน เขาก็เหมือนกุหลาบป่าค่ะ กุหลาบป่าเลยทุกคน มันกุหลาบป่าค่ะ ป้าว่าต้องเป็นกุหลาบป่าแน่เลยอะ แดด โอ้โห แดดไม่สวยทุกคน เดี๋ยววันไหนแดดป้าจะพามาอีก หอมมากค่ะ ขอบอก แพ้หรือเปล่า เราก็เคยดมมาตั้งแต่เล็กเนาะทุกคนเนาะ ดอกกุหลาบอะค่ะ เขาก็ไม่ต่างกันเนาะ แต่นี่เขาเป็นกุหลาบป่านะคะ เขาจะมี ชั้นเดียวค่ะ นี่ค่ะ จะมีชั้นเดียว ซุ้มเขาจะอยู่ตรงโน้นอีกสวยมากทุกคน ขอบอกนะ อยู่ไกลๆสวยมาก อันนี้คือต้นลูกแพรป้านะ เขายังไม่โตนะคะ ปีนี้ดกไหม ก็ดกอยู่ เอื้อมใกล้ๆเลยปีนี้ ปีที่แล้วสูงมาก ลูกแพรค่ะ ลูกแพร ป้า ทำคลิปช็อต ตอนที่เขาออกดอกด้วย ดอกสวยอยู่นะคะ ปิดแล้ว เขื่อนปิดแล้ว เหมือน แมงปอปีกบาง ที่ล่องลอยตามทางจนล้า สิ้นแรง ซบลงตรงนี้ อันนี้สีชมพูสวยมาก แต่ว่า ยังไม่ได้ลง ทุกคน ยังไม่ได้ลงคลิปเลย อุ้ย มีสตรอเบอรี่ป่า เต็มเลยค่ะ สตรอเบอรี่ป่า คน สตรอเบอรี่ป่าเต็มเลย แดงๆ ลูกแดงๆ เต็มเลยค่ะ สตรอเบอรี่ป่า ตรงนี้ก็เป็นป่าเห็ดเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ไม่ใช่เห็ดผึ้ง ใต้ต้นนี้ค่ะ อันนี้มาไม่ทันดอกเขา ฮะ มาไม่ทันดอก ผู้บ่าว ขอบคุณนะคะ ตรงนี้ท่าเรือด้วย เอ้ย ไม่ใช่ท่าเรือ เขื่อน เอา รอปรับน้ำทุกคน เข้ามาตอนหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้ก็รอระดับน้ำอีกกว่าจะส่งออกไปตรงโน้นนะคะ มีท่าส่งเนาะ เดี๋ยวให้ชมนิดนึง แต่เรือนี้เขาดี เมื่อกี้เขาก็ให้ป้า ถ่ายกล้อง เขาเข้ากล้องกับเราเนาะ เขาโบกมือให้ นี่นะคะ เขื่อน อันนี้เขาปิดแล้ว คนเดินได้เนาะ เดี๋ยวจะไปเปิดตรงโน้นทุกคน เปิดตรงจุดโน้น นะ นี่กำลังปรับระดับ ให้น้ำไหลออก รักษาระดับตรงโน้นเนาะ โอ๊ย เรื่องใหญ่ ดนตรีมาจากไหนเนาะทุกคน ได้ยินเสียงไหมเอ่ย ถ้าไปตรงนี้อีกก็จะมีหลายซุ้มนะคะ มีดอกไม้อีกหลายซุ้ม คล้ายๆอย่างนี้นะคะ แต่ป้าไม่ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะ เดินไปตรงนู้น อีกรอบหนึ่ง ฟ้าก็ไม่สวยอ่ะ ไม่อยากจะ